ฝอยขัดหม้อนี้มีความพิเศษคือมันนิ่มมากเลย ไม่ว่าจะบีบยังไงก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเศษเหล็กนะคะ มาบาดมือค่ะ เพราะว่าทั้งก้อนนี้ เป็นลวดหรือเหล็กเส้นเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนิ่มมาก นิ่มมากแล้วก็ไม่มีคำว่าเกี่ยวเนื้อของเราเลยนะคะ เนี่ยยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถที่จะบางคนเอามามัดผมลูกเลยนะคะ เพราะว่าเขานิ่มมากจริงนี่ดู นิ่มจริงๆนะเนี่ยบีบอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีอะไรมาบาดนิ้วของเรา ของเกาหลีค่ะ ของอะโทมี่เกาหลีนะคะ อันนี้เป็นฝอยขัดหม้อใช้ดีมาก นี่ เอามาโยนเล่น <laughs> เอามาเป็นของเล่นเด็กได้เลยนะ ขอบอก เอามาล้างจานได้ค่ะ ขัดหม้อขัดอะไรได้ คือจะบอกเลยว่าคุณภาพเขาดีมากจริงๆ เป็นแบบลวดเส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตอนที่เราล้างเนี่ย แล้วมันจะมีเศษเหล็กนะ เอ่อ ติดคาอยู่ที่จานชามหรือหม้อของเรา เข้าไปบาดกระเพาะ นะคะ หรือว่าลำไส้เราเลย อันนี้แนะนำจริงๆค่ะ นิ่ม แนะนำของดีบอกต่อ